สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าขาขออนุญาตเอางาน The Best ที่จัดโปรโมชั่นอยู่นะจ๊ะ มาเปิดรีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมเป็นงาน ที บี รหัส โอ ที ศูนย์สี่ เสื้อทหารจ้า เก้าสิบ กิโลลูกค้าขานะคะ ตัวนี้ก็มีทั้งผ้ายืดนะคะ ผ้าโพลีที่เป็นสไตล์เสื้อยืดลายพรางนะคะ มีทั้งของผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดเลยลูกค้า เนื้อผ้านะ ถ้าเกิดเป็นงานประเภทผ้าโพลีก็จะคล้ายๆกับเสื้อกีฬาเลยนะคะ ผ้าจะใส่สบายนั่นแหละลูกค้านะคะ ผ้าไม่หนาจำนวนตัวบอกเลยว่ามีลุ้นๆ สี่ถึงห้าร้อย ตัวเลยนะต่อกระสอบนะคะ ลายพรางทหารจากจีนตัวนี้ก็มาทุกสีทุกเฉดเลยนะคะ จะเป็นทั้งแบบว่าสีแฟชั่นเนาะโทนฟ้า หรือว่าแบบลายพรางนี้เก๋ๆเสื้อกล้ามต้นคลิปก็เป็นเสื้อครอปนะคะ
เสื้อกล้าม
มีสไตล์แฟชั่นด้วยนะคะ ลูกค้าขาสี่ห้าร้อยตัวเนี่ยออจัดโปรโมชั่นเดือนนี้ ลูกค้าป้าย The Best ลดจากราคาเต็มทุกรายการเลยนะ หนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ราคาปกติลูกค้าขา สี่พันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นเดือนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
ถูกมาก
ถูกมากลูกค้า เก้าสิบ กิโลสายอาร์มี่สายทหาร หรือว่าลูกค้าที่อยากได้งานลายพรางนะคะ ลูกค้าขาตามหาเสื้อตัวนี้อยู่รุ่นแบบนี้อยู่นะคะ ลองดูกับงาน The Best โอ ที ศูนย์สี่ ได้ กระสอบรีวิววันนี้ก็ยังว่างนะคะ ใครจะรับกระสอบรีวิวลูกค้าแคปวิดีโอรีวิวตัวนี้แล้วทักหาแอดมินได้เลยนะคะแจ้งเลยว่าอยากได้ลูกรีวิว โอ ที ศูนย์สี่ นะคะ ซึ่งจะได้ส่วนลดเพิ่มไปอีก สามร้อย บาทนะคะ ลูกค้าขาจัดได้เลยตัวนี้โปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ สามพันห้าร้อย คุ้มมาก มีทั้งเสื้อกล้าม คอกลมแขนสั้น ผ้าคอตตอนเหมือนเสื้อยืดทั่วไป แล้วก็ผ้าโพลีแนวเหมือนเสื้อกีฬาลูกค้า เสื้อครอปแฟชั่นสกรีนอะไรเงี้ย ที่เป็นลายพรางทั้งหมดเลยนะนะคะ ลายพรางมีแต่งที่บ่า แฟชั่นสกรีนลายเท่ๆนะคะ แนวแนวทหารนะคะ จริงๆน่าจะถูกใจลูกค้าที่เป็นแบบว่าคุณผู้ชายเนาะ เพราะว่าใส่เป็นงานแบบทั่วไปก็ได้ เสื้อยืดลายพรางปกติเลย แล้วก็ตัวนี้ราคาถูกด้วยนะคะ ยกกระสอบไปเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นแค่เฉพาะเดือนนี้เท่านั้น ถ้าดูรีวิวอยู่แล้วถูกใจลูกค้าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะสี่กระสอบสุดท้ายนะวันที่รีวิวนะนะวันที่รีวิวมีแค่นี้เลย ใครจะเอาใครอยากเหมา ใครอยากได้ลูกรีวิว ใครอยากได้ลูกใหม่ ให้ทักแชทหาแอดมินได้เลยจำนวนตัวเยอะมากลูกค้า งานจากจีนนำเข้าจากจีนลูกค้าขาไซส์จะเป็นไซส์เอเชียนะ S M L X L ประมาณนี้ได้ทั้งชายได้ทั้งหญิง เล็กก็มีใหญ่ก็มีรวมๆกันไปแล้วก็ตัวเนี้ย ลูกค้าจะเห็นว่าอาจจะมีแบบที่มันคล้ายกันเหมือนกันแบบซ้ำกันเหมือนเป็นงานมือหนึ่งลูกค้าผ้าใหม่เยอะมากนะคะ ที่เห็นเนี่ยเหมือนไม่ใช่งานมือสองนะ ส่วนใหญ่เหมือนงานแบบว่า สไตล์งานมือหนึ่งล้างสต็อกเนี่ยลูกค้าแล้วก็อุ้ยแบรนด์ด้วยนะ at Pink Forever ทเวนตี้วัน อะ เป็นเดทแซบแซบเดทใส่ฝ่อลายพรางทหารเก๋ๆ เป็นนายพลสาวพรานชมพู <laughs> นะหรือว่าเนี่ยสไตล์คอปกโปโลก็มีนะคะ อาจจะมีไซส์แบบว่าตัวเล็กไซส์ S หรือว่าเด็กๆก็ใส่ได้นะ ลูกค้าขายได้หมดทุกกลุ่มเลย เพราะว่าเขามาหมดทุกไซส์ผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงแฟชั่นก็ได้นะคะ มีติดเดทด้วย มีติดงานเสื้อ crop แฟชั่นด้วย
แขนยาวเนี่ย
นะคะ ถ้าชอบรุ่นนี้ก็ The Best โอ ที ศูนย์ สี่ นะคะ ผู้หญิงก็มีผู้ชายเท่ๆก็มีนะ คัดได้เยอะเลย รุ่นนี้รวมเลย แต่ว่าส่วนใหญ่นะที่เห็นนะลูกค้า เขาจะเป็นงานแฟชั่นแบบคุณผู้ชายชอบอะนะคะ แล้วก็มีแบบงานแบรนด์งานป้ายแฟชั่นนะคะ มีออกเหมือนกันลูกค้า ให้ได้ลุ้นในกระสอบนี้ แจ้งรหัสอีกหนึ่งรอบเป็นงาน The Best โอ ที ศูนย์ สี่ เก้าสิบ กิโล โปรโมชั่นประจำเดือนนี้ลด หนึ่งพัน บาท จากราคาปกติ สี่พันห้าร้อย เหลือเพียงแค่ สามพันห้าร้อย บาท ไม่พอแล้วรีวิว ถ้าเกิดใครสนใจลูกรีวิวตัวนี้นะ ได้งานตามที่โชว์ลูกค้าขานะคะ เก้าสิบ กิโลเต็มๆ ได้งานดูได้ดูงานก่อน ถูกใจแล้วก็คือ F ลูกรีวิวได้มีส่วนลดเพิ่มให้อีก สามร้อย บาทนะคะ มีบริการส่งให้ทั่วประเทศเลย
ป้ายเคบอย
แล้วก็กระสอบใหม่ก็ยังว่างอยู่ที่ข้อปกของ Playboy คอปกก็มีโปโลก็มีนะคะ
เนี่ย
คอกลมก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผ้าแบบผ้าโพลีกีฬาเนี่ยใหม่แบบเนี้ยลูกค้าใหม่ป้ายห้อยลายซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ใครที่ชอบสไตล์นี้ผ้าใหม่ๆ ขายขายแบบไม่ต้องแพงเนี่ยเออแต่ได้ผ้าใหม่ทุนถูกลูกค้านะคะ โอ ที ศูนย์ สี่ เลยนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นชื่อรายการว่าเสื้อทหารเนาะนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะคะ สไตล์เสื้อยืดใส่ลำลองทั่วไปแฟชั่นลายพรางแบบนี้นะคะ ลูกค้าขา โปรโมชั่นถูกมากนะ แล้วก็สินค้ามีจำนวนจำกัดด้วย ต้องบอกว่ารีวิวงาน The Best เสื้อทหารตัวนี้เป็นรีวิวแรกเลยนะนะคะยังไม่เคยเปิดรีวิวเลยลูกค้าวันนี้
ใช่ค่ะ
test งานแล้วก็ได้ราคาโปรโมชั่นด้วย เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าขาแค่สี่กระสอบเท่านั้น สี่กระสอบเท่านั้นเลยนะคะ เนี่ยลูกค้าผ้าใหม่เยอะ แล้วก็ สวยสะอาดนะนะคะ ลูกค้าน่าจะทำกำไรได้เยอะเลยนะคะ มีลูกค้าเอาไปขายตั้งแต่แบบหลักสิบจนแบบหลักร้อยเลยนะ แล้วแต่ตลาดของลูกค้านะคะ แต่ถ้าเน้นขายไวก็แบบว่าเนาะ rate แบบหกสิบ สองตัวร้อย สามห้าสามตัวร้อยก็ได้ลูกค้าขา เพราะว่าอันเนี้ย สามพันห้าร้อย บาทใช่ไหม ได้ประมาณสี่ถึงห้า อันนี้ก็คือได้ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ตัวเลยลูกค้า ต้นทุนเฉลี่ยบอกเลยว่าถูกมากแล้วก็คุ้มมากๆนะ ใครอยากได้กระสอบรีวิวนะคะ ก็ได้ส่วนลดเพิ่มไปอีก สามร้อย บาท เอาเป็นว่าสนใจตัวนี้อยากได้งานเสื้อยืดทหารสวยๆแบบนี้นะคะ ทักแชทมาได้เลยแคปรีวิวตัวนี้แล้วทักมาได้เลยจาก โอ ที ศูนย์สี่ นะคะ จากป้าย The Best นะคะงานนำงานนำเข้าจากจีนนะนะคะ มีเนี่ยเดทแฟชั่นแบบนี้ด้วยนะลูกค้าสวยจ้ะโอเคเลยนะคะโปรโมชั่นแค่เดือนนี้เท่านั้นแล้วก็ สี่ กระสอบสุดท้าย จัดให้ทันนะคะคุณแม่หรือว่าบ้านไหนอยากเหมาเหมาได้เลยนะคะ มีบริการส่งให้ทั่วประเทศเลยจ้ะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ลูกค้าขาดูด้านล่างด้านล่างนะ จริงๆแบบมันก็จะคล้ายๆกันเนาะอย่างที่พลอยบอกว่าสไตล์ตัวนี้งานนำเข้าจากจีนเนี่ยผ้าใหม่จะเยอะผ้าใหม่ผ้าที่เป็นแบบคล้ายๆกัน หรือว่างานที่เขาล้างสต็อกมาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้านะคะจะคล้ายๆกันเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ออกจะเป็นสไตล์ผ้าโพลีกีฬาด้วยนะคุณผู้ชายชอบนะคะ เพราะว่าผ้ามันเบาใส่สบาย แล้วก็ยกกระสอบไปแบบนี้ลูกค้าได้จำนวนเยอะมากๆนะคะ มีทั้งติดเป็นแนวเสื้อกล้ามเสื้อขอบให้ได้ลุ้นในกระสอบนี้ด้วยนะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าขาเดี๋ยวขอตัวสวยๆปิดคลิปรีวิวให้ลูกค้าดูหน่อยนะจ๊ะนะคะ ผ้าใหม่สวยด้วยลูกค้า โอ ที ศูนย์สี่ ค่ะนะคะ โอ ที ศูนย์สี่ ราคาโปรโมชั่นเดือนนี้ สี่พันห้าร้อย บาท ลด หนึ่งพัน บาท เหลือ สามพันห้าร้อย บาท นี้เป็นแบบสาวๆนะคะ สาวๆใส่ได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ